รีวิวกันแดดเกาหลีรุ่นเสริมผิวขาว ใครไปเกาหลีตามไปซื้อกันได้ เพราะราคาถูกกว่าไทยครึ่งหนึ่ง มีตัวต้องห้ามนะ เพราะว่าหน้าลอยมาก ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าเอิร์ธมี Fitzpatrick นะครับ อยู่ระดับที่ 2 นะ คือผิวขาวเกือบสุดแล้วนะครับ แล้วก็มาลองครีมกันแดดที่อยากจะเสริมทำให้ผิวขาวดูมีออร่ามากขึ้นไปอีก โดยในคลิปทดลองใช้ปริมาณทากันแดดที่ถูกต้องนะครับ ถึงจะได้ค่า SPF 50 จริงๆ คือ 2 ข้อนิ้วนะครับ หรือ 1 กรัมนะ ใช้ 2 ข้อนิ้วทาทั่วหน้านะครับ และใช้อีก 2 ข้อนิ้วทาทั่วคอครับ อันนี้เป็นผิวของเอิร์ธเมื่อออกแดดกลางแจ้งนะครับ และเทียบกับผิวเมื่ออยู่ในไฟสตูครับ มาดูรีวิวตัวแรกนะครับ นั่นคือ Torriden สีเขียวนะครับ เป็นตัว Tone Up นะครับ SPF 50 นะ เอิร์ธให้เป็นอันดับที่ 4 นะครับ พอทาไปแล้วเนี่ย ความเนียนไปกับผิวและความที่ออกแดดนะครับ แล้วดูผิวหน้าไม่ลอยเนี่ย ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังไม่ประทับใจหรือว่าไม่เนียนขนาดนั้น อันนี้เทียบให้ดูนะครับ ทากันแดดที่หน้าและทากันแดดที่คอในปริมาณมาตรฐานทางการแพทย์คือ 2 ข้อนิ้วนะครับ จะเห็นได้ว่าผิวบริเวณคอเนี่ยมันเนียนแล้วมันไม่ลอยมากกว่าบริเวณหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปลองครีมกันแดดจริงๆ ต้องลองที่หน้าของเราเท่านั้นนะครับ อย่าไปพลาดลองที่ผิวมืออย่างเอิร์ธนะครับ และนี่หลังทาไป 15 นาทีเนาะ อันนี้ไฟสตูดิโอนะครับ แล้วก็กำลังเปิดไฟเพื่อที่จะดูว่าเมื่อออกแสงแดดแล้วหน้าลอยไหมนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ยังมีลอยๆอยู่นิดนึง และอันนี้นะ Nature Republic สีเหลือง เอิร์ธให้อันดับ 1 เลยในใจตอนนี้ คือซื้อมาแบบไม่ได้ตั้งใจ ซื้อมาเพราะว่าโปรโมชั่นลดราคาถูก 1 แถม 1 นะครับ กะว่าจะเอามาทาแค่คอและลำตัวเท่านั้นนะครับ แต่พอใช้แล้วเนี่ยดูออกแดดคือเนียนมาก และอยู่ในไฟสตูดิโอก็คือเนียน ผิวดูแบบออร่า ดูไม่จับโป๊ะไม่ได้เลย นี่หลังทาไป 15 นาทีนะครับ ผิวออกแดดก็คือเนียน หน้าไม่ลอยผิวคือเรียบเนียนมากและดูแบบฉ่ำวาวมีออร่า เมื่อใส่ไฟสตูดิโอผิวยิ่งดูฉ่ำวาวมีออร่าเข้าไปใหญ่ อันดับ 2 ในใจเอิร์ธนะครับ ตอนนี้คือให้ Dr.G My Up นะครับ คือ Dr.G เขาทำเนื้อครีมกันแดดมาดีมากนะครับ นี่เอิร์ธทาไปแค่ 5 นาทีนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอทันทีเลยจะเห็นได้ว่ากันแดด set up ตัวค่อนข้างเร็วมากแล้วเนียนไปกับผิวนะครับ เติมความฉ่ำวาวและความขาวให้กับผิวได้เป็นอย่างดีนะ ปริมาณก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ 2 ข้อนิ้วทั้งหน้าและอีก 2 ข้อนิ้วที่คอครับ อันดับที่ 3 อันเนี้ย Round Lab My Up นะครับ เอิร์ธว่าเหมาะกับผิวคนที่ไม่ได้ขาวมากนะครับ เพราะว่ากันแดดจะเนื้อค่อนข้างเนียนไปกับผิวธรรมชาติของเราเลยนะครับ แล้วก็เติมความขาวขึ้นมาในระดับเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่ามีความเนียนมาก สามารถใช้กับคนผิวคล้ำได้ ส่วนอันนี้ไม่ประทับใจเลย คือทาไป 15 นาที 30 นาที หน้าก็ยังลอยออกมาระดับนี้อยู่นะครับ ออกไฟสตูดิโอ ออกไฟกันแดด หน้าก็ลอยวอกเหมือนเดิมนะครับ นั่นคือ Torriden สีม่วงนะครับ ซึ่งเอิร์ธว่ามันไม่เหมาะกับผิวคนไทยเลย เพราะว่าหน้าลอยมาก แล้วเนี่ยดูทาไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เอามาถ่ายให้ดูอีก นี่คือไฟสตูดิโอ หน้าก็ดู